ยทุกคนจ๋า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ราสเบอร์รี่สีดำมาเต็มเลยสุกกำลังดีกินจ้าทุกคน โอ้นี่ เห็นไหม สุกกำลังดีกิน เดี๋ยวจะเก็บเนอะจ้าทุกคนเนอะเดี๋ยวจะเก็บเนอะ
Get out
เดี๋ยวจะเก็บนะจ้าเด้อ โอ้ยดูอะ เยอะแยะไปหมดเลยจ้า ความอร่อยใครว่ามันไม่กัดมันกัดฉันแล้วหมามุ้ย <laughs> นี่ต้นหมามุยเนอะหมามุยฝรั่ง กัดเนอะไม่ใช่ไม่กัดโอ้ย กัดกัด กัดเจ็บเจ็บคันคัน เนอะเจ็บเจ็บคันคันถามว่า กลัวไหมเฮ้อไม่กลัวกลัวไม่ได้กินนะคะ นี่ ดูเหลืองหล่นเองแหละมันเหลืองหล่นเองข้างล่างเนี่ยมันหล่นเองแหละ นี่ ดูทุกคนใหญ่มากใหญ่มากจ้ะ อลังการงานสร้าง นี่จะเก็บเอาไปทำแยมเนอะทุกคนเนอะ นี่จะเก็บเอาไปทำแยม ของฟรีมีในโลกจ้ะ ของฟรีมีในโลกนะจ๊ะ มีที่นี่ค่ะ นะจ๊ะ ดูได้ไหมดู เต็มเลยค่ะทุกคน ดู ดงของมัน โอ้สุดยอดสุดยอด อ่ะยอม ให้มันหล่นไปก่อนอ่ะ ยอมให้มันหล่นไปก่อน นี่ เอาใส่กระปุกว้าว โอ้ยดูเดี๋ยวไปเก็บลายๆก่อนเนอะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนอะ เดี๋ยวให้ดูดงมันก่อนนี่โอ้แต่มันมีม้าหมุยคว้างกันนะ ม้าหมุยกัดเจ็บนะ นี่ เต็มเลยเต็มเลยนี่ เต็มเลยจ้ะโอ้ มันมีน้ำเนอะทุกคนเนอะมันมีน้ำ เราต้องระวังเนอะเราก็เก็บแต่ เราอย่าไปเก็บต่ำๆเนอะทุกคนเก็บสูงๆเอาเผื่อ ม้าคนเหี่ยวเนาะ เก็บสูงๆเนอะอย่าไปเก็บต่ำๆ นี่โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย นี่ เยอะแยะไปหมดเลย อลังการงานสร้าง หล่นนั่นเสียดายช่างมันไปได้มีลาย โอ้ยอีชี่ดาลิ คันอะ
You got caught on there.
เสียงลำธารไหมจ๊ะ นี่ เสียงลำธารมาจากตรงนี้ แหล่งน้ำนะจ๊ะ <laughs> น่ะมานี่จ้ะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูว้าบนี่เพียบเลย มันมีน้ำเนาะ แปลกเนาะคนแบบ เขาไม่มาเก็บกันน่ะ เต็มเลย เห็นไหม มีม้ามุย มีหมามุ้ยใช่ว่า จะกลัวนะจ๊ะ ไม่กลัวนะจ๊ะ ม้ามุยฝรั่ง ตอดคันคือกันเนอะจะบอกเลย มันจะเกิดคู่กันเนอะ ม้ามุยกับไอ้ราสเบอร์รี่นี่ จะเกิดคู่กันเลย ราสเบอร์รี่ทำแจมอร่อยมากเลยนะจ๊ะทุกคน อร่อยกว่าสตรอเบอรี่อีกนะจ๊ะ นี่ ได้อีกแล้ว อุ๊ย นั่น อุ๊ย เสียดาย ไม่เอาหรอก ช่างมันหล่นหรอก เต็มเลยจ้า เราต้อง บุกดงยาเขามาเอาเด้อทุกคน นี่ ต้องบุกดงยามาเอา มันขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ โอ้ได้ยินเสียงไฟน้ำหล่น โอ้ เขาปล่อยน้ำเนาะช่วงนี้ ปล่อยตลอดละจ้ะ โอ้ดูอะ อลังการ โอ้ยอลังการงานสร้าง เยอะมาก นี่นี่ นี่นี่ดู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 ตายนี่ละ ว่าให้ดูจะเปิงให้ดูเนาะมันมีแต่น้ำ นี่ ดูอะ ไม่ใช่ว่านะทุกคนดู โอ้ย หล่นเองแล้ว ตอดแมสตอดแมสเลย ดูดู นี่นี่ นี่เดินมาตรงไหนจะเต็มเลยนี่กำลังซุกนี่ นี่ โอ้ยสะอ่อนหน่วยใหญ่ด้า จัดการก่อนโอ้ยทุกคน นี่จ้า มาตรงนี้เป็นดงของเขาเลย นี่ไงเป็นดงของเขาเลย เต็มเลยทุกคนดู โอ้แต่ มันตกคนสูงเก็บเนาะ เราเก็บไปถึงหัวมันมีหนามขวางกั้น หนามขวางกั้นนะทุกคนดู เต็มเลยจ้า เห็นไหม อยู่ข้างบน เต็มเลย ว้าว นอกจาก ท่านพ่อเฒ่าของเรานะคะถึงจะเก็บได้แกสูง <laughs> ต้องให้แกเก็บให้เนาะ นี่ค่ะทั้งหมดนี้เลยจ้ะทั้งแถบนี้เลยจ้ะ ทั้งแถบนี้เลยนี่ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็มาเก็บด้านเนาะเมื่อกี้ เขาได้แล้วเขาก็ไป จ้ะ นี่จ้าทุกคน ที่เก็บมาได้วันนี้โอ้ดูอ่ะ กระปุกใหญ่ หนึ่งกระปุกกระปุกน้อยหนึ่งกระปุกนะจ๊ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆงามๆตั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะไปทำแยม แบล็คเบอร์รี่กันเนาะดูจ้ะ น่ากินไหม